ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงหลวงพ่อโสธรนะครับพระพุทธโสธรนะครับของวัดโสธรนะครับ วรารามวรวิหารนะครับผม องค์นี้เป็นปี 2544 นะครับ ใช้ผงนะครับทองที่ติดกับองค์พระขูดออกมานะฮะ ในช่วงนั้นที่มีการสร้างอุโบสถใหม่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างอุโบสถ นะครับผมใช้องค์พระมาทำนะครับเนื้อผงที่ติดองค์พระมาทำนะครับลอกทองมาใหม่นะครับเพราะทองปิดกันหนามาก เอามาสร้างเป็นพระนะครับซึ่งเป็นสิริมงคลสูงนะครับ เช่าองค์นี้ไปก็เหมือนกับได้ทำบุญนะครับร่วมสร้างพระอุโบสถสร้างวิหาร นะครับซึ่ง หลวงพ่อฤาษีนำเคยกล่าวไว้นะว่าการสร้างวิหารธรรมเนี่ยมันจะทำให้เกิด นะครับเวลาเราเกิดนะครับ ตายไปสร้างการไปเนี่ยเราก็ นะครับถ้าทำบุญถึงก็จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ก็จะ มีสวรรค์ของตัวเองที่ใหญ่นะครับสง่างามอะไรประมาณนั้นนะครับผม หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยเล่าไว้นะฮะไงว่างๆไปฟังกันแต่ผมจะทำคลิปให้ฟังกันเหมือนกัน นะครับ องค์นี้สวยนะครับเป็นเนื้อผง นะครับมาเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ปี 44 ข้างหน้าตรงผ้าทิพย์จะเป็นภปรนะครับภปร นะครับล้อมรอบด้วยกระหนก ด้านหลังก็เขียนไว้ วัดโสธรวรวิหารมวลสารองค์หลวงพ่อนะครับ รุ่นสร้างอุโบสถปี 2544 อย่างที่บอกเหมือนกับท่านทำบุญ สร้างวิหารธรรมก็จะได้บุญนะครับตามความเชื่อทางศาสนานะครับ จะได้มีสวรรค์ของตัวเองใหญ่ๆโตๆตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้บอก นะครับแล้วก็หลวงพ่อโสธรเนี่ยท่านก็เป็นพระที่ให้โชคลาภนะครับ หลายต่อหลายคนนะครับไปไหว้ท่าน อย่างที่ผมทำคลิปไปแล้วไปกราบท่านนะไข่ถวายกันเพียบเลย นะครับเพราะท่าน เพราะคนนิยมนะฮะบนไข่ นะไข่ต้มสุกนะฮะ ผมเองก็ยัง ถูกรางวัลนะครับงวดวันที่ 16 กันยายน นะครับถูกรางวัลเหมือนกัน ก็เลย ได้ไปกราบท่านแล้วก็ไปเช่าวัตถุมงคลมา พอดีคุณหมอพี่สาวท่านจะ ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อโสธรนะครับ ไปฝากรุ่นพี่ที่จะเกษียณ นะครับ สวยสดงดงามตรงนี้ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะฮะสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามและท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องแถมนิดนึงครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยมีคำกล่าวว่าท่านมีเทวดาอารักษ์จำนวนมากนะครับ เลยทำให้พระท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเวลาขอบนบานศาลกล่าวอะไรจะได้ตามนั้น นะครับ ก็เลยนำมาฝากกัน นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ